สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับดีมเหมือนเคยค่ะ อุ้ยทุกคนคะวันนี้นะคะ ดูธรรมชาติหลังดีมค่ะ โอ้ เป็นไงบ้างคะธรรมชาติ นี่ยังไม่หมดนะคะ วันนี้นะคะดีมจะพาทุกท่านนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ที่ดีมพามาเหมือนเคยค่ะ ทุกท่านอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้ดีมอยู่ที่ไหน ที่ที่ดีมอยู่วันนี้ก็คือตำบลตะโกอำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพรค่ะทุกคน วันนี้นะคะดิมก็จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตำบลนี้กันค่ะ อยากรู้แล้วก็ไปกันเลยค่ะ
ตำบลตะโกนะคะ เป็นตำบลหนึ่งในสี่ตำบลค่ะ ของอำเภอทุ่งตะโก ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดชุมพร ตั้งตามคลองโกและต้นตะโกค่ะ ถูกแต่งตั้งโดยขุนผาค่ะ ซึ่งเป็นกำนันในขณะนั้น จึงตั้งชื่อตำบลเป็นตำบลตะโกจนถึงปัจจุบันค่ะ
ค่ะแล้วดีมนะคะจะพาทุกท่านนะคะ ไปลาดตระเวนดูนะคะว่าชาวบ้านชุมชนนี้นะคะปลูกผลไม้อะไรไว้บ้างค่ะ
ประชาชนส่วนใหญ่ของตำบลตะโกนะคะ ส่วนใหญ่จะมีอาชีพทางด้านเกษตรกรรมค่ะ เช่น การเพาะปลูกผลไม้ค่ะ จะได้แก่ เงาะ ทุเรียน มังคุด ส้มโชกุน กาแฟ ปาล์ม และยางพาราค่ะ เกือบแทบจะทุกบ้านเลยนะคะ ที่มีสวนและปลูกผักผลไม้เป็นของตัวเองค่ะ และยังมีการเลี้ยงสัตว์อีกค่ะ ซึ่งจะได้แก่การเลี้ยงกุ้ง การเลี้ยงปลา การเลี้ยงสุกร เลี้ยงโคค่ะ อาชีพทางด้านเกษตรกรรมนะคะ จึงถือเป็นอาชีพหลักเลยค่ะ ที่สร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในตำบลค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อกี้นะคะก็คือวิธีการเก็บทุเรียนค่ะ
สาธิตการเก็บมังคุดกันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีไม้ฝอย ตะกร้าสำหรับใส่มังคุดค่ะ วิธีเก็บก็ง่ายๆเลยนะคะ แค่เอาไม้เข้าไปในลูกมังคุดค่ะ แล้วก็บิด แล้วก็จะได้ลูกมังคุดแล้วค่ะ
เก็บง่ายมากเลยทุกคน ถ้าทุกคนอยากลองเก็บก็ต้องมาตำบลตะโกกันนะ กลุ่มแม่บ้านตำบลตะโก หรือวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเจริญผลพัฒนา ส่วนใหญ่จะทำเกี่ยวกับผลไม้แปรรูป จะมีทุเรียน มังคุด เงาะค่ะ และนี่ก็คือทุเรียนกวนค่ะ ทุเรียนทอด ทุเรียนเชื่อม มังคุดกวนค่ะ แล้วก็เงาะกวนค่ะ นี่ก็คือแพ็กเกจผลไม้แปรรูปของสวนลุงหมาย ดิมลองกินแล้วอร่อยมาก หากสนใจที่จะซื้อกลับไปกินเองหรือกลับไปฝากคนทางบ้าน หาซื้อได้ที่ตำบลตะโก อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพรนะคะ